สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน แม่หอมเมื่อยหลายจ้ะพี่น้อง แม่หอมเมื่อยแอแล <laughs> มาฮอดบ้านแม่หอมก็ฟ้าวมาอุ่นขนมจีน แม่หอมสิพามากินขนมจีน ไปกินปาร์ตี้ก็บ่อิ่มคือจั่งบ้านเฮาดอกจ้ะ มาพี่น้อง <laughs> มาฮอดแล้วเด้ โอ้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะป้าแมว ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะป้าแมว มนก็อยู่อีก 5 นาทีมนก็จะครบ 4 ชั่วโมงแล้วค่ะป้าแมว แม่หอมอยากให้แม่มนพามานั่งกินเบียร์นำกันจ้า ขอบคุณค่ะแม่หอม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แม่หอมเมตตารักและเอ็นดูมนเด้อค่ะ
เบิ่งแน่พี่น้อง ขนาดไปปาร์ตี้มาได้ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด ขนาดไปปาร์ตี้มาเด้เนี่ย แม่หอมเมื่อยแฮงหลาย ซั่วสินั่ง ซั่วสิเล่นแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านเบิ่ง โอ้ย เมื่อยแอแลพี่น้องเอ้ย มากินขนมเส้นกับแม่หอม มา มา มากินขนมจีนกับแม่หอม เดี๋ยวแม่หอมไปปิดเสียงแม่มนจักบาดก่อน <laughs> ให้ลาวเฝ้าบ้านให้มื้อนี้ มาจ้ะต่อ <laughs> โอ้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้หลายๆ ใส่ช่องฟรีซไว้ ยามเฮาอยากเฮาก็ออกมากินโลดพี่น้อง เจ็บตาตั๊ว ข้อยเจ็บตาพี่น้อง ข้อยตื่นขึ้นมาข้อยเจ็บตาเมื่อคืนเนี่ย เพราะว่าเป็นหยังตาข้อยแดงคือเห็นบ่ เห็นตาข้อยแดงคือบ่พี่น้อง เจ็บปวดตุบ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  ข้อยบ่อยากเว้าให้ลูกเขยข้อยฟัง คันข้อยเว้าให้ลูกเขยข้อยฟัง ลาวก็โทรไปหาหมอ หมอนัดข้อยมา พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันเอาข้อยเป็นอิหยังแหน่ แล้วก็ว่าความดัน แล้วก็ว่านั่น ข้อยขนาดข้อยบ่เป็นหยังจักแนว ข้อยบ่อยากเว้าให้ลาวฟัง ข้อยมิดซีรี ข้อยว่าข้อยก็บ่บอกลาวว่าข้อยเจ็บตาพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่อยากเว้าให้มันฟัง ห่าลางเทื่อน่ะ ข้อยบอกว่าข้อยปวดหัวปวดท้องจั่งซี้ หมอไปฮอดพี่น้อง เอาแนวอันนั้นแหม แนวอันคือจั่งอันกลมๆ แหม มาดูดเฮา จุบจุบ เป็นสายมานึ่งมานืดเด้พี่น้อง บ้านอันนี้บ่คือบ้านเฮาเด้ มาจุบเฮาไว้ จุบหัวใจ เออ เขาเฒ่าแล้ว เออ เขาต้องเป็นอันนั้นอันนี้ เฮาก็บ่รู้ว่ามันบอกเขาว่าจั่งใดแม่นบ่ อันบักลูกเขยข้อย <laughs> อันผัวสาวไก่น่ะ บัดนี้มาติดนำท้องนำนี่ข้อยน่ะ เป็นสายมานึ่งมานืด บัดนี้เอาสายห้อยคอไว้ โตกโตนั้นบักใหญ่ ข้อยว่ามันเคียงส่ำพี้ล่ะพี่น้อง ห้อยข้อยไว้ นอนข้อยก็นอนจั่งซั้นล่ะ ข้อยก็นอนแบบนั้น บัดนี้เบิดมื้อเด้พี่น้อง ต้องให้ครบ 24 ชั่วโมง จั่งค่อยเอาเครื่องตัวนั้นไปหาหมอ ไปหาหมอจั่งค่อย เขาก็สิได้มาเบิ่งตัวเครื่องนี่ว่าหัวใจเฮาปกติบ่ อันเลือดเฮาปกติบ่ อันเครื่องโอโลแขนอยู่คอเฮานี่ล่ะพี่น้อง สาวข้อยละว่าแม่นแขนปลัดขิก <laughs> คันเว้าเรื่องลูกเขยมาข้อยของข้อยขึ้น บัดนี้ยามมื้อเช้าไป เอาเครื่องไฟฟ้าพี่น้อง เอาเครื่องไฟฟ้ามาช็อตเฮา ปิ๊ง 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 มาช็อตเฮาน่ะ มาช็อตว่าร่างกายเฮาปกติบ่ ข้อยบ่อยากเว้าให้ลาวฟัง เว้าให้ลาวฟังบ่ได้ เว้าให้ลาวฟังนี่ข้อยเป็นหลายกว่าหม่องโลด ข้อยเป็นน้อยๆ ข้อยก็ได้เป็นหลาย เงิดหลาย วัดความดอกความดันความหยัง พ่อข้อยไปเอ็กซเรย์ ไปตรวจมะเร็งเต้านม เจ้าว่า ตรวจสองเทื่อสามเทื่อ หมอเอาข้อยไปน่ะพี่น้อง เจ้าว่าลาวไปเขียนไว้ว่าจั่งใด แล้วเฮาก็บ่ฮู้จักนำเขาเนาะว่าเขาเขียนภาษาหยังพี่น้องเอ้ย บัดนี้หัวขวัญเฮาเด้พี่น้อง ไปหาหมอเขาว่าจั่งใดแหน่ ข้อยทางเทื่อข้อยเครียด ข้อยเฮ็ดตาเคียงยิง <laughs> บักห่ามึง เขาเอากูไปเอ็กซเรย์ <laughs> เขาเอากูไปเอ็กซเรย์หัวใจ เป็นอิหยังข้อยบ่อยากเว้าหัวปอดมันฟังดอก หัวว่าซั่นนะ ว่าเฮ็ดกับแม่เฒ่าได้ เขาก็หวังดีล่ะพี่น้อง หมอบ้านนี้ก็ปัญญาอ่อนส่ำมันล่ะ <laughs> มันบอกให้เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดเบิด คันเว้าเรื่องลูกเขยขึ้นมา ข้อยเว้าจบบ่เป็นพี่น้อง ให้ข้อยเว้าอีกซะเถาะ ข้อยเป็นผื่นแม่นบ่ ข้อยไปเมืองไทยข้อยคันแม่นบ่พี่น้อง ข้อยเป็นผื่น ลาวไปอันนั้นหมอให้ข้อย พี่น้องเอ้ย หมอให้ข้อยไปฉีดยาซุเดือน ซุเดือน ซุเดือนอยู่เกือบพอ 4 ปี เที่ยวไปฉีดอยู่จั่งซั้นล่ะ จนว่าเซาแหมพี่น้อง เซาอีหลีเด้ ก็เซาญ้อนลาวเด้ แม่เฒ่าข้อยคัน ลาวต้องแพ้อันนั้น ลาวต้องแพ้อันนี้ ข้อยแพ้เบิดซุแนวพี่น้อง มึงข้อยไล่ให้ฟัง ข้อยก็แพ้แดด ข้อยก็แพ้เกสรดอกไม้ ข้อยก็แพ้ต้นอิหยังที่เขาเฮ็ดงามๆ อันอยู่นี่เขาเอิ้นยูระแทเนาะพี่น้อง เขาก็ที่เขามาแต่งอันปีใหม่แหมพี่น้อง ต้นอันนั้น ข้อยก็แพ้แม่นบ่ แพ้ฮอดแมว แพ้ฮอดหมา เบิ่ง ข้อยเลี้ยงบ่ได้จักแนว แพ้เบิด ข้อยก็เลยบอกลาวว่าจักหน่อยกูก็สิแพ้ฮอดมึงพุ้นล่ะ <laughs> ลาวหัวว่าซั่น เดี๋ยวกูก็สิแพ้ฮอดมึง ตั้งแต่มื้อกูก็แพ้มึงแล้ว ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ให้ข้อยเว้าพื้นลูกเขยซะดอก ข้อยซัง หัวว่าซั่นเด้อ พอใจหลาย ว่าแม่เฒ่าจ่มให้ คันเฮาบอกว่าเฮาเจ็บเฮาเป็น โอ้ย ฟ้าวนำเฮาหลายกะวกกะวม หายากพี่น้อง หาคนคือตาออดนี่หายากอีหลี ยอมรับลาวว่าลาวดีอีหลี แต่มันก็ดีเกินไปโพด แนวเฮาบ่เป็นมันก็ว่าเฮาเป็น แซ่บอยู่เด้อทุกคน มื้อนี้หอมไปเอาน้ำมาใส่อีกจักหน่อยก่อน อุ่นใส่หม้อไว้ออดเจาะพี่น้อง แม่หอมก็จั่งใดก็แม่หอมก็ขอซุปเปอร์อีกจักหน่อยซะก่อน รถเจ้าของเฮ็ดเอง ไปกินข้าวบ้านย่า ย่าก็ย้านแต่เฮาบ่ได้กินพี่น้อง ไปเห็นจั่งซี้ โอ้ย กอดเฮา ดมเฮานี่ ปานว่าเฮาเป็นเด็กน้อยพี่น้อง <laughs> กอดเฮานี่ ดมเฮานี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ปานว่าเฮาเป็นเด็กน้อยแหมทุกคน ฮักเฮาหลาย เฮาก็ถือว่าเฮาโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ย่า ขนาดว่าเพิ่นบ่แม่นคนไทย เพิ่นก็ฮักฮัก เพิ่นก็คือสิเหลือโตนแม่หอมหั่นล่ะ <laughs> ทุกคน เนื้อผัก เพิ่นได้กินซุปเปอร์แซ่บ โอ้ย แม่หอมอยากกินอันยอดพร้าวแหมพี่น้อง อันไปบ้านไปเล่นบ้านลุงศักดิ์เนาะ อันลาวอันตำยอดพร้าวถิ่มแหมพี่น้อง มื้อเช้าแหม แม่หอมละอยากกินแกงย่องใส่น้ำยานางเนาะพี่น้องเนาะ คือสิแซ่บ คือสิแซ่บแฮงๆ แหม หากินยากอยู่เด้อ หากินยากอยู่ แม่หอมบ่ได้กินหลายปีแล้ว แซ่บๆ ทุกคน แม่หอมกินหลาย เฒ่าแล้ว เอาแต่สิอ้วน เอาแต่สิจ่อย บ่รักษาแล้วพี่น้องเอ้ย มันกายวัย วัยที่เฮาสิมานั่นแล้ว หัวหอมเพิ่นว่ากินแล้วมันดี พี่น้องพ่อใหญ่ลาวก็มีหลาย มีสามคนพี่น้อง แต่ละคนก็มีลูกเนาะ ปีใหม่ก็เอิ้นลุงเอิ้นป้าไปกินจั่งซี้แหมพี่น้อง จักหน่อยแม่ไก่ วันที่ 25 เป็นเบิดประเทศ เบิดประเทศนอร์เวย์พี่น้อง 24 25 มันนี่ไปต้อนรับปีใหม่อีกได้ไหม ไปต้อนรับปีใหม่ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกเด้อพี่น้อง ไปเลี้ยงปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกเนาะ อยู่นี่เขาเอิ้นอิหยังหือ กินก่อนปีใหม่แหมพี่น้อง เขาเอิ้นอิหยังวะอยู่นี่เนาะ แต่ว่าอยู่เมืองไทยเขาก็ แม่หอมก็บ่รู้เนาะ อยู่ประเทศไทยเฮามันบ่มีเนาะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ อันกินก่อนปีใหม่ กินไปแต่ห้วยไปแต่ปีละวันเถาะ เขาเอิ้นอิหยัง ประเทศนี้เขาเอิ้น Julaften แหมพี่น้อง เป็นมื้อกิน เป็นเดือนกินแหม ปีใหม่ต้อนรับปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โอ้ย อิ่มเด้อบาดทีนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู จานบักใหญ่บักเตอ คักบ่ หัวหอมแดง หัวหอมสีม่วงไง แม่หอมมักมักพี่น้อง หัวหอมด้วยน่ะ เอามาผ่า ผ่าแล้วล้างดีๆ ใส่น้ำเย็นๆ ไว้พี่น้อง กรอบดีดี แต่กี้แม่หอมบ่มักเด้ พี่น้องลองกินเด้อ มันนั่นตั๊ว มันคล้ายๆ กับว่าเป็นยานี่แหละทุกคน โอ้ย กินแล้วแม่หอมก็สิเข้าบ่อนมิดซิลีแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยแอแล ป๊าด ก็เบิดพอหัว โอ้ ถ้าแม่หอมบ่มีไว้นี่ โอ้ย คักเลยเนี่ย พ่อใหญ่ดังไฟ ฮ้อนวือๆ อยู่พี่น้อง ในบ้านฮ้อน ฟืนก็แพงแพงเด้อยู่นี่ แต่ว่าแม่หอมก็ไปตัดเอา พากันตัดเอาอยู่ที่แม่ไก่ แม่ไก่ลาวมีฟืนหลาย ของตาลาวก็มีอยู่ แต่ว่ามันทางมันลง เอาลงมายากพี่น้อง ลาวก็มีอยู่ไฮ่ฟืน แต่ว่ามันเอาลงมายาก มันบ่มีรถไถใหญ่คือแม่ไก่ แม่ไก่รถไถคันบักใหญ่นี่ต้นไม้ รถไถลาวน่ะ มีมือคือก้ามปูเลยพี่น้อง มีมือสองมือค่ะ สมมุติว่าต้นไม้ใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ๆ อะ อันง่ามมือลาวกึบกึบเนี่ยพี่น้อง มีเลื่อยอยู่ทางใต้ตัดจวด ต้นมันสิใหญ่ปานใดก็ซ่าง ตัดจวดต้นมันจั่งซี้ มือลาวน่ะ หูดจาก ตัดปลดปลายมันจั่งซี้พี่น้อง หามเตลิดเตลิดไปกอง คนบ่ได้เฮ็ดอิหยังพี่น้อง รถไถลาวคันใหญ่หลาย ไอ้ต้นไม้ตั้งอยู่จั่งซี้ กึบกึบ เลื่อยทางใต้นี่ลาวตัดเอาเอง จวดบาดเดียว คนบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย บัดนี้ตัดแล้วแล้วพี่น้อง หูดจาก มันสิง่าใหญ่ปานใด บัดนี้พอตั้งแต่ตัดแล้วแล้ว กองกองกองไว้แล้วแล้ว บัดนี้ จับบึบ จึกตัดจุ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 ดเป็นท่อนพี่น้อง สมมุติว่านั่นไว้แล้ว เขาไปกองไว้แม่นบ่พี่น้อง พอตั้งแต่เฮ็ดตัดแล้วแล้ว ข่อยพอแล้วว่าซั่น เอาไปใส่เพียง เอาไปใส่จั่งซี้ ยาว ตัด กับ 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 เป็นท่อน เป็นท่อน ล้างออก ลืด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  พี่น้อง ผ่าโปะ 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 ว่าสำบายหลายยังวะ เอามาดังซะดังซ้ายอยู่ เคียงมือ เคียงมือลาวดีคัก เมียนี่บ่หยัง แต่ตายแต่ความเว้าล่ะพี่น้อง ยืนค้ำแอว ต้นนั่นต้นนี้ ว่าปีหน้าสิตัด ปีหน้าลาวสิมีแฮงบ่บุ แข็งแรงดีบ่บุ สิตัดให้พี่น้องเบิ่ง การตัดฟืนเฮ็ดจั่งใด ขนาดว่าเก็บหญ้าไว้งัวอันขาวๆ โลดแหมพี่น้อง อันบักใหญ่แหม เก็บหญ้า ตัดหญ้าตึมๆๆๆ บัดนี้มันก็มีอัน แขวกากๆ นี่แหมพี่น้อง ปั่น ปิ้นหญ้า ปิ้นให้มันแห้ง บาดนี้ พอตอนนั้นแล้ว คือจั่งอันแนวเกี่ยวข้าว แนวเกี่ยวข้าวบ้านเฮาล่ะพี่น้อง หมุนเอาเฟียง หมุนเอาเฟียงน่ะ ลืม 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 ลืมมาพี่น้อง เป็นแผ่นอัด เป็นแผ่นอัดมาอัด โอโลอันบักใหญ่เนี่ย เอาพลาสติกหุ้มเลย มันเฮ็ดของมันเองล่ะ เฮาก็บ่ฮู้ดอก เที่ยงมันเฮ็ดของมันเอง หุ้ม บึ้ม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  ออกมาโคโลอันบักใหญ่ เป็นหน่วยอันบักใหญ่ เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดหญ้านะ คือจั่งเฮาเก็บเฟียงหั้นล่ะพี่น้อง คือเฮาอัดเฟียง คือเฮานั่นล่ะ แต่ว่าเขาต้องมีแนวห่ออยู่นี่ เพราะว่ามันหนาวเนาะ เขาต้องมีแนวห่อแหม เขาเจ้าเฮ็ดดีดี ยังว่า เนาะ ซั่นดอก โอ้ย อิ่มคักพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเนาะ ขอฝากคลิป กดแชร์ กดไลค์ให้แม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ ทุกๆ กำลังใจให้แม่หอม อันบ้านหลังน้อยๆ นี่เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ บ๊ายบาย